ครับนี่คือนะครับ บรรยากาศนะครับพิพิธภัณฑ์ พื้นถิ่นท้องถิ่นของแถวคนอ่างทองนะครับ เขาก็มีนะครับเกวียน มีคันไถนะครับ มีหม้อไห มีกระบุงนะครับบุง นี่กระบุงใส่ข้าวนะครับขึ้นยุ้ง
ใหญ่มาก
มีเขาควายนะครับ อันนี้มีมอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่เกี่ยวนะครับเป็นของ ชาวบ้านเขา
สวัสดีค่ะวันนี้เรารีวิววันนี้นะคะ
อันนี้ก็คืออะไรครับ
คือว่านักรบค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นนะครับท้าวเวสไม่ใช่ ท้าวแล้วนะ ก็คือพระเจ้าสิบชาตินะครับชาติที่สิบ
ป๊าป๊าเป่าเลยนะ
อ่าพระ
ป๊าเป่าเลยนะ
จ้า
ค่ะวันนี้เราจะมารีวิวพระชาติจิ๋วจิบสิบชาตินะคะ
เออพระเจ้าสิบชาตินะครับตรงนี้น่าจะเป็น ชาติสุดท้ายนะครับของพระเจ้าพระเวสสันดร นะครับมอบให้อย่างเดียวนะครับ ใครจะมาขออะไรท่านก็ให้
ใช่ ใช่
นี่
อันนี้
ดู
จะมาขอหอยก็ให้
อธิบายครับ นะครับ
ใช่ ป๊าป๊าพี่เด็กน้อย น้อย ป้าเด็กน้อย
อันนี้พระเวสสันดรเหมือนกัน
ใช่ เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อย
ก็มีคันหาชาลี นี่ อันนี้ก็คือกัณหาชาลีเหมือนเดิมนะครับ นู่นนั่นก็คือชูชกนอนรอ รอที่จะมาขอลูกของพระเวสสันดร ชูชกแอบนอนรออยู่บนต้นไม้ มีกัณหาชาลีนางมัทรี และพระเวสสันดรนะครับ
เขามาขอหอยค่ะ นี่จะมาขอ
อันนี้ไง เนี่ยเขาก็มีมีเสือกับสิงโต มาขวางทางนางมัทรีไม่ให้กลับ
ใช่
กลับไปถึง พระเวสสันดรได้ เพื่อจะให้
ใช่
พระเวสสันดรเป็นพุทธเจ้า นะครับ
ใช่
มีเทวดาแปลงร่างมาเป็นเสือสิงโตขวางนางมัทรี สรุปบริเวณนี้ก็คือนะครับเล่าเรื่องเกี่ยวกับพระเวสสันดรนะครับหนูๆมีอีกเยอะนะครับ
มันมีเยอะเลยนะคะ
อ่า
ไปรามเกียรติ์นะครับ ตรงนู้นครับ
เป็นลำเกี่ยวแล้วครับ
อืม
คุณแม่ไปไหนครับคุณ
หายเลยครับ
เออ ไปซื้อน้ำค่ะ ไปซื้อน้ำแกปซี่ค่ะ
รามเกียรติ์ที่เรามาเขายังไม่เสร็จครับตอนนี้เสร็จแล้ว
ใช่ รามเกียรติ์จะเป็นญี่ปุ่นใช่ไหมพี่ไอ้
อืมไทยไทย
ระวังดีนะครับเดินตรงนี้นะครับระวังนะครับ
เฮ้ยจริงเหรอวะ
รามเกียรติ์
ฉันเห็นเป็นเป็นเป็นตรงนั้นในญี่ปุ่น อย่ามั่วฉันเลยคือ ไอ้จะ
ไปเดี๋ยวไปดูรามเกียรติ์
นี่คืออะไรอ่ะ
ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นสุดสาครป่ะครับ
ใช่
สาวอ่ะ
ตรงนี้นะครับป้ายเรื่องเกี่ยวกับสุดสาคร
เฮ้ยพี่ไอ้เป็นคนนกที่ถ่ายเลยใช่ป่ะ
พระอภัยมณีนะครับสุดสาคร
ใช่ป่ะ
ผี นางเงือกผีเสื้อสมุทรนะครับพระฤาษี
พระเจ้าตา
ไม่มีสุสาครครับ
อันนี้ไม่มีสุดสาครนะครับนี่คืออะไรครับ
สินสมุทร
สินสมุทรนะครับครับขอโทษครับ
อืม
ขอบคุณครับคุณเพียงพัฒน์ที่
อืม
แย้งความรู้นะครับ
นี
ตรง่นี้เป็นรูปภาพเกี่ยวกับอะไรครับ พุทธเจ้าทำอะไรครับ อันนี้ไม่ทราบนะครับตรงคืออะไรครับ นี่มีคนมาขอบวชแล้วครับ อันนี้เรื่องอะไรครับนี่
เทวดาครับอันนี้เทวดา
ตรงนี้เรื่องอะไรครับนี่เรื่องอะไรครับ อันนี้นางวันทองห้ามทับโอ้นางวันทองห้ามทับ ก็นี่ก็จะเป็นเรื่องของขุนช้างขุนแผนนะครับ อันนี้มีขุนแผนกำลัง ปลุกเสกอะไรครับ
ปลุกเสกเด็กน้อย
กำลังทำกุมารทอง
ใช่
ขุนแผนกำลังฆ่า โอ้ร้อนมากนะครับเดินมานะครับโอ้ร้อน
มีพระนเรศวรก็มี
เออนี่เรื่องเกี่ยวกับบางระจันแล้วครับนี่บางระจันนะครับ
บางระจันก่อนบางระจัน
นี่นายทองดอก
นี่
นายทองดอกทองแก้วเห็นไหมครับ
เออนี่
นายทองดอก
ของปลอมมันฉันไม่กลัวหรอกเป็นรูปภาพอย่างเงี้ย
เออ
ของจริงฉันกลัว
พูดให้ถูก
นายทองแก้ว
เออนั่นแหละ
มาเบียดกันอยู่ทำไมฮะ
อันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับ
เบียดกันอยู่ได้
ชาวบ้านบางระจันนะครับ ชาวบ้านบางระจันนี่ครับและได้รับการยกย่องก็คือมีความอะไรครับ คุณเพียงพัฒน์ด้านประวัติศาสตร์
กล้าหาญ
กล้าหาญอะไรครับ
สามัคคี
เขาเรียกว่ากล้าหาญแล้วก็เสียสละ
อืม
นะครับ แล้วก็สามัคคีนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราย้อนไปถึงกับ อ่าพระท้ายนรสิงห์นะครับ
ไม่เอากันสิ
เป็นความดีด้านไหน
ซื่อสัตย์
อ่าซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ต่ออะไรครับ
อืม ต่อ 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 กฎ
ต่อกฎระเบียบ แต่จริงๆแล้วนะครับเขาบอกว่าเกี่ยวกับความจงรักภักดีด้วยนะครับ
มีกินน้ำ
แล้วก็ความกตัญญูอีกถ้าเกิดเราไปศึกษานะครับ วิชาประวัติศาสตร์ลึกๆนะครับ เกี่ยวกับพระท้ายนรสิงห์นะครับ
น้ำมาแล้ว
อืม อ่ะ
ป๊าป๊า
ปิดเพราะยายรอนาน
เดินไปดูฝั่งรามเกียรติ์อะไรบ้าง
นี่ก็คือชาวบ้านบางระจันลูก เหมือนเดิม อันนี้ก็คือสมเด็จพระนเรศวรนะครับ ทรงทำยุทธหัตถี ยุทธหัตถีนะครับ กับพระมหาอุปราชา
ไปในสวนเนาะ
อ่าเขาถือว่าวันนี้นะครับที่ทำยุทธหัตถีนะครับ เป็น วันกองทัพไทยนะครับกองกองทัพไทย
ป๊าป๊า
ตรงกับวันที่สิบเท่าไหร่ครับสิบเท่าไหร่ครับ สิบแปดมกราคมนะครับ นะให้จะเดินไหน
มันดูไม่หมดเลยเกิน
คืออะไรอ่ะ
นั่นคือนางไม้
ไม่เป็ด
นางไม้
อันเนี้ย
ก็นางไม้
อะไร เนี่ย
นางตะเคียนทอง
อันเนี้ย
แม่นางกวัก แม่นางธรณี แม่นางโพศพ
ฟังนี่
แม่นางพญากาหลง อ่าเพียงพัดจะไปดูเลยครับอ่า
รามเกียรติ์
เพียงคุณเพียงพัดจะไปดูรามเกวียนนะครับ รามเกียรติ์เลยนะรามเกวียนครับ
เกียน
เกลียน เกียนและเกลียนเกลียนนะครับอ้าวครับ
เกียนเกียน
ลิ้นพันครับ อ่าหนูเอิร์ก อ่า อันนี้กลับมาที่เดิมนะครับ การทำยุทธหัตถีนะครับสมเด็จพระนเรศวร
แล้วไม่เทียนอ่ะ
อ่าหนูเอิร์กหิวน้ำไหมครับทานน้ำก่อนนะครับ
ส่วน
อ่าทานน้ำก่อน
ต้น ผักของจามจุรี
อืม
เนี่ยจามจุรี
อ๋อวันนั้นพระนั่งเรืออยู่มันหนวนบอกอะไรเนี่ยหล่นใส่หัว
ต้นกล้ามปู
อยู่ดีๆร่วงมา
จามจุรี
แม่
อันนี้เป็นเรื่องราวของรามเกียรติ์นะครับมีชื่อ สุรเสน นิน นิลขันธ์ นินราช วยบุตร เกยูน ชัยยา อันนี้ชัยอะไรครับอ่านว่าอะไรครับนี่งงครับ อันนี้อะไรครับ อ่านว่าอะไรครับ
ใช่อะไรนะพวาน
ชัยยามะภวานนะครับ
พวาน
วรุณทเกศรนะครับ
อันไหนดี
นิลพัฒน์
เนี่ยไอเนี่ยดี
นี่คือเพลงนะครับนะครับ
เอ้ยสีเขียวไม่ดีสีดำมาดี
พระลักษณ์พระราม
ใช่
อ่า โอ้โหเข้าไปใกล้จัง
ก็จะดู
ไปดูเขาทำไม
มองไม่เห็น มันมองไม่เห็น
อ่าสำหรับ นะครับ คลิปนี้นะครับ
นี้
หลากหลายนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับติดตามคลิปต่อไป อ่าเออเออ
อ่าขอดูนี่ก่อน
เอามา
แป๊บนึง
เอามาเอ้า
อืม
ปิดเลยครับปิดเลยครับปิดคลิปนะครับ
อ่ะ อย่าลืมสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามคลิปใหม่ช่วงหน้าด้วยค่ะบ๊ายบาย เย
อื้ ม
วันนี้ได้ดูความเรื่องราว
มากมาย
ของมากมาย วัดม่วง
ครับอย่าลืมมานะครับ อยาก อยากมีคนเยอะก็มาเสาร์อาทิตย์นะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์
อืม
อยากว่างๆก็มาวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ